This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้เป็นเรื่องของข่าวร้อนครับ ข่าวร้อนที่ไม่ได้แปลว่าข่าวด่วนอย่างเดียว แต่ว่าเป็นเรื่องของความร้อนจริงๆ จากไฟจริงๆนะครับ เราไปกันที่เม็กซิโกกันก่อนครับ มีค่าพาดหัวข่าวนะครับว่า undersea pipeline rupture lights ocean on fire in Mexico คำว่า undersea pipeline ก็คือท่อส่งอะไรทั้งหลายที่อยู่ใต้ทะเลนะครับ rupture แปลว่าแตกนะครับ rupture lights ocean ก็คือจุดไฟในมหาสมุทรนะครับทำให้เกิดไฟลุกโชติช่วงในเม็กซิโกนั่นเองครับ Mexico State-owned oil company Pemex เป็นบริษัทที่สัญชาติเม็กซิโกเลยนะครับ is being slammed by critics สำนวนนี้น่าสนใจนะจะได้เจอในข่าวบ่อยนะคำว่า slam ก็แปลว่าทุ่มครับ แบบนักมวยปล้ำแบบทุ่มลงกับพื้นนั่นคือ slam หรือว่าแปลว่าตี แปลว่าทุบ แปลว่าตบดังๆนะครับ by critics critics ก็คือนักวิจารณ์ เพราะฉะนั้นคำว่า slammed by critics ก็คือถูกถล่มโดยนักวิจารณ์นะครับ After a gas leak at an underwater pipeline caused an oceanic fireball that looked like something out of a Michael Bay film. Michael Bay ชื่อนี้เป็นการันตีเลยว่าหนังของผู้กำกับคนนี้เป็นยังไงฮะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างยิ่ง ซีนระเบิดตลอดเวลารัวๆ ตลอดทั้งหนังเรื่องนั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นซีนที่เหมือนกับอยู่ในหนัง แต่ว่าไม่ใช่นี่คือเรื่องจริงนะครับคำว่า no injuries were reported อันนี้ก็จะเป็นคำที่ได้เห็นในข่าวบ่อยนะครับคำว่า injuries ก็แปลว่าอาการบาดเจ็บ หรือแปลว่าผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ no injuries were reported ก็คือไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับ And Pemex said it would investigate the cause แล้วก็บริษัทนี้นะครับก็บอกว่าเอาละเอาละเดี๋ยวจะไปตรวจสอบ investigate ก็คือไปสืบสวนนะครับว่าสาเหตุมันมาจากอะไรบ้าง ถึงมี erupture นี้ขึ้นมานะครับ Although it did release a relatively vague statement นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เห็นในข่าวบ่อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเกิดข่าวภัยพิบัติ เกิดข่าวร้าย และต้องมีการแถลงนะครับ การแถลงแบบ vague คืออะไรคำว่า vague V A G U E แปลว่า not clear แปลว่ากำกวม แปลว่าคลุมเครือ แปลว่าตกลงยังไงวะ ฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่นั่นคือ vague นะครับ relatively ก็แปลว่าค่อนข้างนะครับ relatively vague statement ก็แถลงแหละ แต่ว่าแถลงแล้วไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ นั่นคือความหมายของสำนวนนี้นะฮะ Greenpeace Mexico says the accident is an indictment against Mexico's fossil fuel policies.
ทาง Greenpeace ของเม็กซิโกก็ออกมาแถลงนะครับ บอกว่า accident ครั้งนี้อุบัติเหตุครั้งนี้เป็น an indictment I N D I C T M E N T หน้าตาเหมือนอ่าน indictment แต่จริงๆอ่านว่า indictment คำนี้มันแปลว่าข้อกล่าวหาก็ได้ หรือว่าเป็นสัญญาณที่ส่อให้เห็นว่าอะไรบางอย่างไม่ work นะครับ ก็คือ policy เอ่ย system เอ่ยมันไม่โอเค นั่นก็คือคำว่า indictment นะครับ ไอ้ที่ว่านี้คืออะไรที่บอกว่าไม่ work ก็คือเป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องพลังงานฟอสซิลนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณประธานาธิบดีของเม็กซิโกเองก็ lean into คำว่า lean แปลว่า โน้มตัวเข้าไปใช่ไหมโน้มตัวเข้าไปก็คือเอียงไปในทางด้านไหน ก็คือสนับสนุนให้เกิดอะไรขึ้น นั่นเอง into อะไรครับ into expanding oil production and fossil fuels in the country เพราะว่าคุณประธานาธิบดีของเม็กซิโกเองก็สนับสนุนให้มีการขยายการผลิตน้ำมันโดยฟอสซิลอยู่เหมือนกันนะครับ แล้ว Greenpeace ก็บอกว่านี่ไง นี่ไง มันเป็นตัวที่บอกว่ามันไม่ work นะเว้ย มันมีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือข่าวแรกที่หลายๆ คนน่าจะเห็นภาพข่าวแล้วมันน่ากลัวมากจริงๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่มันเป็นหายนะที่เกิดขึ้นแล้วมันควบคุมยากแล้วเกิดภัยอันตรายที่มันส่งผลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคนอะไรก็ตามที่มันมีสิทธิ์ที่จะได้รับผลกระทบนะครับ มาถึงอีกหนึ่งข่าวซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนทั้งเห็นทั้งติดตาม ทั้งอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลายๆ คนรู้สึกหดหู่ หลายๆ คนรู้สึกโกรธ หลายๆ คนรู้สึกกลัว เป็นความรู้สึกที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ถ้าระบบมันดีนะครับ นั่นก็คือข่าวการระเบิดของโรงงานที่เพิ่งผ่านไปไม่นานนี้นะครับ หัวข้อข่าวจาก aljazeera.com บอกว่า blast at Thai factory kills one, mass evacuation underway. Blast ก็คือระเบิดนะครับ โรงงานแห่งหนึ่งในประเทศไทย kills one ทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 คน and mass evacuation mass ก็คือจำนวนเยอะๆ มากๆนะครับ evacuation ก็คือการอพยพไปในที่ที่ปลอดภัย underway ก็แปลว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ A huge explosion and a fire at the factory on the outskirts of the Thai capital has killed at least one person and wounded 29 others. คำว่า outskirts นะครับคำนี้เป็น plural เสมอนะฮะ เติม s เสมอ แปลว่า พื้นที่ขอบนอกของอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นของเมืองก็ได้ ของชุมชนก็ได้นะครับ outskirts of อะไร Thai capital ก็คือ Bangkok ก็คือกรุงเทพนั่นเองนะครับ ก็ทำให้เกิด ผู้เสียชีวิต 1 คน แล้วก็ wounded 29 others คำว่า wound แปลว่าบาดแผล ถ้าเป็นคำนาม ถ้าเกิดเป็น verb ก็แปลว่าทำให้ได้รับบาดแผล ก็แปลว่าได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ล่าสุดนี้ไม่ใช่แค่ 29 others นะ รู้สึกว่าไปถึง 40 กว่า แล้วเลยทีเดียว นี่เป็นข่าวที่เพิ่งออกหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นไม่ถึงวันนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่น่ากังวลก็คือ คนที่อาศัยอยู่รอบๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น แล้วได้รับภัยได้รับอันตรายจากแรงระเบิดหรือว่าตัวไฟจริงๆเนี่ยแต่ residents in สมุทรปราการ province who live within a 5 kilometer radius of the factory คนที่อาศัยอยู่ในรัศมีครับ radius ก็คือรัศมี 5 kilometer 5 กิโลเมตรจากโรงงานเนี่ย were being evacuated amid concerns over poisonous fumes from burning chemicals and the possibility of additional detonations. คนที่อาศัยอยู่ในรัศมี 5 กิโล ซึ่งรู้สึกว่าพอเวลาผ่านไปขยายผลไปถึง 10 กิโลด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถูก evacuate ก็คือถูกอพยพออกไปจากพื้นที่นี้ เพราะ concern ครับก็มีความเป็นห่วงว่ามันจะมี poisonous fumes นี่คือควันพิษ fume คือควันนะครับ poisonous ก็คือที่เป็นพิษจาก burning chemicals จากสารเคมีที่มันลุกไหม้นี่แหละนะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะเกิด detonations detonate แปลว่าจุดระเบิด detonations ก็คือมีการระเบิด additional มีการระเบิดเพิ่มเติมอีก คือนอกจากตูมแรกแล้วเนี่ยนะครับ พอไฟมันขยายไป เดี๋ยวจะไปโดนอันอื่น โดนเชื้อเพลิงอื่น แล้วก็จะเกิดตูมต่อมา พอกลัวอย่างนี้ก็เลยอพยพคนออกมาก่อนดีกว่านะครับ อีกหนึ่งแหล่งนะฮะจาก Bangkok Post พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ wake up call นะครับ Factory blaze a wake up call เขาว่า wake up call เนี่ยคนไทยชอบใช้คำว่า morning call นะจริงๆ โดยศัพท์แล้วเนี่ยมันคือ wake up call มันคือโทรศัพท์ที่ปลุกเราให้ตื่นตอนเช้านั่นแหละ เช่นไปนอนโรงแรมแล้วก็สั่ง wake up call ไว้ ตอนเช้ากี่โมงตามที่เรากำหนดเขาก็จะโทรมาปลุกเรา แต่ว่าในอีกความหมายหนึ่งในอีก sense หนึ่ง wake up call ก็แปลว่าสิ่งที่ช่วยปลุกให้เราตื่น ตื่นจากอะไร ตื่นจากความเข้าใจผิด ตื่นจากความไม่รู้ ตื่นจากความประมาทนะครับ คือได้สติแล้วเห็นความจริงบางอย่างขึ้นมา นั่นคือ a wake up call นะครับ จะเห็นคำนี้ในข่าวในบทความอะไรอย่างนี้เยอะเหมือนกันนะ อะไรก็ตามมันสามารถเป็น wake up call เราได้ ทั้งนั้นในเรื่องอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือไอ้การระเบิดในครั้งนี้แหละ น่าจะทำให้เราตาสว่างกันได้สักทีกับเรื่องอะไรบางเรื่องนะครับ The firefighting and rescue operation yesterday were shockingly ill-equipped and inadequate. การต่อสู้กับเพลิง firefighting นะครับ การต่อสู้กับ เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ แล้วก็ rescue operation ปฏิบัติการช่วยชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย were shockingly ill-equipped and inadequate. คำว่า inadequate เราพูดถึงในรายการนี้บ่อยเนอะก็คือ not good enough ไม่ดีพอนะครับ นั่นคือ inadequate แล้วก็ ill-equipped ill ที่แปลว่าป่วยนี่แหละครับ ขีดแล้วก็ equipped คำว่า equip นึกถึงคำว่า equipment ซึ่งก็คืออุปกรณ์ใช่ไหม ill equipped ก็คือไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ควรจะมี ดีไม่ดีไม่มีเลย หรือว่าเท่าที่มีก็ห่วยมาก หรือน้อยมากนะครับ shockingly ก็คือมันน้อยและมันไม่ดีพออย่างน่าตกใจ คือแบบเฮ้ย มันแย่ขนาดนี้ได้ยังไงวะ นั่นคือเซนส์ของเขาว่า shockingly นะครับ คือแบบ เฮ้ย จริงเหรอวะ ไม่มีอะไรแบบสิ่งที่เองควรมีเองก็ไม่มี แล้วปฏิบัติการควรจะดีกว่านี้ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ After the explosion was reported around 3:10 a.m. yesterday, about 30 fire trucks from the local administration, aided by brave volunteer rescue workers, rushed to the scene. ประโยคนี้ก็จะได้เห็นบ่อย rush to the scene นะครับ ก็คือรุดไปยังที่เกิดเหตุนะครับ ก็คือรีบไปยังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วเลย ไม่ว่าจะเป็น volunteer นะครับ อาสาสมัคร rescue workers นะครับ เป็นคนงานเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ช่วยชีวิตทั้งหลาย แล้วก็ fire trucks ก็คือรถดับเพลิงจำนวน 30 กว่าคัน ก็พุ่งไปยังที่เกิดเหตุนะครับ There were no report, there were no experts, and no special chemical incident team at the scene to run the show. นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความ inadequate ที่ว่าคือเดี๋ยวนะ เหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ไม่มี expert ไม่มีผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ special chemical incident team เป็นทีมงานที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มีสารเคมีพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีคนเหล่านี้ at the scene to run the show. Run the show ก็แปลว่ากำกับดูแลการปฏิบัติงานทั้งหมด หรือว่าคุมสถานการณ์ เพราะมันไม่ใช่แค่แบบไฟไหม้ฟางอะไรแบบชิวๆที่เอาน้ำสาดแล้วดับอะนี่มันคือไฟไหม้ที่เกิดจากสารเคมี ซึ่งต้องมีวิธีในการดับของมันนะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนเกาหัวและหงุดหงิด แล้วก็รู้สึกเศร้า รู้สึกเซ็ง ไม่มีผู้เชี่ยวชาญหน้างานเลย And it was truly shocking and disheartening to see volunteer rescuers without protective gears. Protective gear ก็ไม่มี Protect แปลว่าป้องกัน gear แปลว่าเครื่องมือ Protective gears หน้ากากที่ถูกต้อง ไม่ใช่หน้ากากแบบ surgical mask ที่เราใส่ป้องกัน PM 2.5 นะครับ แต่มันต้องเป็นหน้ากากที่กันฟิล์มควันจากสารเคมีที่มัน poisonous ได้ ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่มัน shocking น่าช็อกมากๆ and disheartening คำว่า heart คือหัวใจใช่ไหม dis เป็น prefix ที่ใส่เข้าไปแล้วแปลว่าไม่โอเค ไม่ดี เพราะฉะนั้นน่าจะเดาได้ว่า disheartening มันคืออะไรที่มันไม่ดีแน่นอน คำนี้มันแปลว่า น่าท้อแท้ น่าผิดหวัง รู้สึกเห็นแล้วเสียกำลังใจ รู้สึกเซ็งนะครับ นั่นคืออะไรที่มัน disheartening กับการที่เราเห็นทุกคนที่พยายามเข้าไปช่วยตรงนั้นนะ rescuer ทั้งหลายเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ที่เขาควรจะมีและ desperately dousing water on the chemical fire นี่มันคือ chemical fire ไฟที่ลุกจากสารเคมีครับ เพราะฉะนั้นการแบบ douse water ลงไป douse มันคือสาดน้ำลงไป มันคือทำให้เปียกทำให้ชุ่ม มันคือ drench มันคือกริยาของการแบบโหมน้ำลงไป นั่นคือ douse นะครับ desperately ก็คืออย่างแบบอย่างสิ้นหวัง ก็คือทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วก็สาดน้ำลงไป ซึ่งทั้งหมดนี้คือผิด มันไม่สามารถแก้ได้หรือว่าดับได้ด้วยน้ำนะครับ ฝนเฝนฝนหลงฝนหลวงอะไรทั้งหลายไม่ต้องพูดถึง ยิ่งถ้าสมมุติเกิดจะไปใส่มันทีหลังนี่ยิ่งแย่เข้าไปอีก เพราะว่าน้ำเจอสารเคมีก็ยิ่งกลายเป็นสารเคมีที่เป็นน้ำแล้วไหลซึม แล้วก็ทะลักทลายไปทั่ว นี่คือสิ่งที่ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญอยู่หน้างาน มันจะช่วยได้ แต่มีไหม ไม่มี นั่นคือความ disheartening และความ shocking อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี้ยเหตุการณ์เนี้ยมันสื่อให้เห็นถึงอะไร The alarming fact is that there are hundreds of similar factories which are located next to populated areas. Alarming fact คือความเป็นจริง ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจ ก็คือมันยังมีโรงงานแบบนี้อีกเป็นร้อยเลยนะ ในสถานการณ์เดียวกันก็คือเป็นทั้งโรงงานสารเคมี ที่ถ้าเกิดระเบิดหรือไฟไหม้ขึ้นมานี่คือชิบหายวายป่วง หนักมาก แบบนี้มีอีกเป็นร้อยครับ และ located next to populated areas next to ก็คือติดกันเลย populated areas ก็คือพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่มันคือ residential area เป็นที่ที่มีบ้านคนที่เขาอาศัยกันอยู่ So over the past years, the number of complaints from concerned residents has spiked. Over the past year ในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ the number of complaints complaints ก็แปลว่าการบ่นการร้องทุกข์นะครับจาก concerned residents Concern ก็คือที่มีความเป็นห่วง resident คือผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้น has spiked spike มันแปลว่ามันพุ่งสูงขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าคนเขาไม่เห็นถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และไม่ห่วงสวัสดิภาพของตัวเองนะ มีคนแบบ complain เยอะมาก แต่ว่าไม่มีคำตอบที่ดีพอจาก government so without much response from the government ก็บ่นไป ร้องทุกข์กันไป ไม่มีคำตอบที่น่าพอใจจากทางรัฐบาลเลย So it is about time for authorities มันน่าจะได้เวลาแล้วนะสำหรับคนที่มีอำนาจอยู่ในมือทั้งหลายเนี่ย especially the industry ministry โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงอุตสาหกรรม ที่มีอำนาจในการกำกับดูแลเรื่องโรงงานโดยเฉพาะและโดยตรง to take safety more seriously take something more seriously ก็คือเอาจริงเอาจัง หรือซีเรียสกับเรื่องนี้ได้แล้ว safety เป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสครับ เป็นเรื่องที่ต้องเอาใจใส่กันอย่างจริงจัง เพราะถ้าเกิดความเสียหายขึ้นนี่มันไปกันใหญ่แล้วมันไม่สามารถกู้กลับมาได้ ชีวิตกู้กลับมาไม่ได้ ความเสียหายมากมาย มันอาจจะเป็นพิษแล้วไหลลงไปอยู่ในดิน แล้วไม่สามารถจะขุดขึ้นมาแล้วเอาไปทิ้งที่อื่นได้อะSo both the local and central government need to be stricter in enforcing land zoning laws. เราต้อง stricter ก็คือต้องยิ่งเข้มงวดกวดขันมากขึ้น ในการทำอะไร ในการ enforcing land zoning laws enforce ก็คือบังคับใช้กฎหมาย กฎหมายอะไร กฎหมาย land zoning ก็คือการวางผังเมือง ให้มันถูกต้อง โรงงานนี่ควรจะตั้งอยู่ท่ามกลาง ที่ที่คนอาศัยอยู่ มันน่ากลัวเกินไป ถูกไหม แล้วการออกกฎหมายตรงนี้อย่างจริงจังเนี่ย มันจะ mandate a buffer zone between factories and communities mandate ก็คือบังคับให้มันเกิดขึ้นเป็นข้อบังคับอ่ะอะไรที่เราต้องการ buffer zone ครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่กันชน ระหว่าง factories and communities โรงงานกับสถานที่ที่คนอาศัยอยู่ต้องแยกกัน ต้องมีพื้นที่กันชนให้เขา So the ministry must work harder and dedicate more resources to safety inspections. กระทรวงต้องทำงานให้หนักขึ้นนะ แล้วก็ dedicate คืออุทิศทุ่มทรัพยากรมากกว่านี้ เอาไปทั้งเวลาทั้งแรงงานทั้งงบประมาณ เพื่อที่จะทำการ safety inspections ต้องตรวจสอบควบคุมความปลอดภัยให้มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ rescue unit นะครับคนที่ทำหน้าที่ในการกู้ภัย ในการดับเพลิง ในการช่วยชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาต้องถูกสนับสนุนมากกว่านี้ เขาต้องปลอดภัยด้วย เขาต้องมีงบประมาณให้ใช้ในสิ่งที่ควรใช้ด้วย เขาต้อง must be given adequate resources so similar incidents won't happen again in the future. ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าวัวหายล้อมคอกนะแต่หลายๆ ครั้งในบ้านเรามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือต่อให้วัวหายไปแล้ว คอกก็ยังไม่ล้อมอยู่ดีก็มี ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดว่าแบบมันเกิดครั้งนี้แล้วมันจะไม่เกิดอีกมั้งเหรอหรืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันคือสิ่งที่เข้าใจได้เลยว่าทำไมคนโกรธและด่าอย่างรุนแรง เพราะนี่มันคือสิ่งที่เราไม่ได้ขอมากกว่าที่เราควรจะได้เลยนะ มันคือมาตรฐานที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วตั้งแต่แรก แต่มันไม่มี เพราะไม่ใส่ใจ เพราะไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็ไม่ใส่ใจมากพอด้วย นั่นคือข่าวที่อย่างที่บอกฮะมันอาจจะ disheartening เนาะแต่หวังว่ามันจะเป็น wake up call จริงๆ ให้กับคนที่มีอำนาจหน้าที่ เพื่อที่ข่าวที่เราจะมาคุยกันในรายการ มันจะเป็นแบบ hot news ในแง่ของข่าวที่กำลังร้อนกำลังน่าสนใจ แต่ไม่ใช่ข่าวที่มันจะนำไปสู่การระเบิดหรือว่าอัคคีภัยในเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ที่มันจะนำมาซึ่งความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นสูญเสียชีวิตทรัพย์สิน หรือว่าศรัทธาต่อผู้ที่ควรจะทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้แต่ไม่ทำนะครับ หวังว่าคงจะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้ว ก็แล้วกันฮะศัพท์วันนี้เยอะมากครับ ไปดูซิว่ามีคำว่าอะไรบ้าง rupture rupture คือรอยแตกนะครับ rupture slam by critics คือถูกถล่มโดยนักวิจารณ์ครับ No injuries were reported ไม่มีรายงานของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ Relatively vague statement เป็นคำแถลงที่ค่อนข้างจะคลุมเครือ Indictment ข้อกล่าวหาครับ หรือว่าสัญญาณว่าอะไรสักอย่างมันไม่ work แล้ว นั่นคือ indictment Lean into ก็โน้มเอียงไปในทางที่จะสนับสนุนหรืออยากจะทำอะไร นั่นคือ lean into something. To be underway ก็คือกำลังดำเนินการอยู่ Wounded ได้รับบาดเจ็บครับ Outskirts พื้นที่ขอบนอกของเมืองหรือว่าชุมชน Radius รัศมีครับ Being evacuated ก็ถูกอพยพถูกย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย Poisonous fumes ควันพิษ Detonation การระเบิด Wake up call สิ่งที่ช่วยปลุกให้เราได้สติหรือว่าตาสว่าง Shockingly ill-equipped ขาดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ควรจะมีอย่างน่าตกใจ Inadequate ไม่เพียงพอไม่ดีพอ Fire truck รถดับเพลิง Rush to the scene รุดไปยังที่เกิดเหตุ Run the show กำกับดูแลการปฏิบัติงานหรือควบคุมสถานการณ์ Disheartening น่าท้อแท้ น่าผิดหวัง Protective gears อุปกรณ์ป้องกัน Douse สาดหรือว่าราดน้ำ The alarming fact ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจ Populated areas พื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ Spike พุ่งสูงขึ้น Need to be stricter in enforcing land zoning laws จำเป็นต้องเข้มงวดมากขึ้นในการบังคับใช้กฎหมายการวางผังเมือง Mandate การบังคับควบคุมให้เกิดอะไรขึ้นสักอย่าง Buffer zone พื้นที่กันชน Dedicate more resources อุทิศหรือว่าทุ่มทรัพยากรลงไปให้มากขึ้น Safety inspection การตรวจสอบควบคุมความปลอดภัย และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้ว ทั้งหมด 5,765 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ไม่ว่าจะทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast หรือว่า Podcast Player ที่คุณใช้นะครับสำหรับคนที่ติดตามบน YouTube ก็จะได้ทั้งตัวสไลด์ตัว text นะครับ ฟังไปด้วยดูไปด้วย จดศัพท์ไปด้วย ชอบตรงไหน capture เก็บไว้ก็สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ หรือว่าคนที่อยากจะได้คอนเทนต์พัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะคอนเทนต์2ภาษาติดตามช่องของเราที่ชื่อว่า KND Studio ฝาก subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมบิ๊กบุญต้องไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.